หลุดจองแล้วเจ้าแรกหลุดไปแล้วนะสภาพตามสภาพเลย
โอ้ยมันก็หลุดนะเนาะมันบุ่มปานนี่นะ เรื่องไหนสิบ่หลุดนะ
แหวงเขาเห็นสภาพปุ๊บเขาเอาเลยวะ
เออเขาก็บ่เอาแล้ว
โอ้ก็ยังว่าเขาขายตามสภาพมันก็เลยขายในราคาแค่แปดหมื่นเก้าไงเข้าใจไหมถ้าเราเก็บใหม่ทำใหม่หมดเนี่ยมันราคาอีกราคาหนึ่งอันนี้ขี้เกียจทำเข้าใจไหมครับผมเข้าใจไหม
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เออเข้าใจง่ายเว้ยไอ้นี่ <laughs> แปดหมื่นเก้ามือหนึ่งล้านกว่าบาทเออเครื่องอะไรนี่ให้บีแต่มีอีกหลายเจ้าอยู่เขาคลิปนี้ออกไปนะ
ใช่ครับเสีย
คนทักเข้ามาอยู่ว่าแต่มันติดจองอยู่พอลูกค้ามาดูมาเห็นสภาพแล้วลูกค้าไม่เอาไม่เป็นไรเราเจ้าต่อไปเจ้าที่รับได้เท่านั้นอ่าขับขี่ได้อ่าสภาพนี้ไฮบริด
ต่อครับผม สำหรับลูกค้าที่รับสภาพได้ครับผม
ทีอูด
ครับผมพี่อันลองสตาร์ทนะ
ล้านสามเหลือแปดหมื่นเก้าไม่ถึงแสนลองขับดูไหมในอ่านลองขับดูไหมขับเป็นไหม
อ่าลองขับพี่อันสตาร์ทหน่อย
ขับเป็นไหมในอ่านลองขับดูดิอ่าได้สีเหลืองได้ไม่เคยเป็นแท็กซี่เก่าลองดูในอ่านสภาพนะมีสีถ้าสวยต้องไปเก็บงานใหม่ทั้งคันแหละหมายถึงว่าเก็บสีสันทั้งคันอ่า
ใช่ครับเสียแต่ถ้ารับสภาพได้ก็ราคาที่ก็โอเคแปดหมื่นเก้าพันบาท
อ่าไม่ลองอ่าทำสีก็อีกวันตีไปสองหมื่นซะเอาสวยๆต้องใช้เงินวันสองหมื่น
พี่อันขับเสียนั่งหน้าเลยครับ
อ่าพี่อันเออ
เดี๋ยวผมรออยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ
ไอ้แบ็คใช้งานได้ใช่ไหม
<laughs>
ไปขับไหมนี่
รถคันนี้ยังไม่เคย
ไม่เคย
ขับเดียวเลยครับเสีย
อย่าเบรก
เดี๋ยวนะพี่
อย่าเบรกก่อนสตาร์ท
อ่า
ว่าแมนหมดแล้ว
สตาร์ทเลยพี่รถ
เอากดสตาร์ทเออติดแล้วเอาเข้าเกียร์ ดีตรงไหนเฮ้ยว่าแมนหมดแล้ว ฮะ
ผมไม่ขับให้ครับ
เฮ้ยมึงมึงเหยียบยังไงขับยังไงน่ะ
เด็กตีน
เหยียบสองตีนเลยบ่
สองตีนแล้ว สองตีนแล้วเสีย
ฮะ
สองตีนแล้วเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ
ขับขับรถอย่างนี้เหรอขาขาหนึ่งเหยียบเบรกขาหนึ่งเหยียบคันเร่งเหรอ
บอผมก็เหยียบอันผมเหยียบเบรกเพื่อกันไว้เพื่อมันพุ่งนะครับแต่ว่าย่ามผมจีนั่นผมก็
ใช่ขาเดียว
ใช่
เออโอเคดูเจ้า
เออ
ตั้งแต่เสียบอกว่าถ้าเป็นอะไรไปจะยกสมบัติให้นี่
เยอะ
ทั้งเบรกทั้งคันเร่งมาพร้อมกัน
มาที่มาไหนลองดูสิเจ๋งไปดูสิโอ้โหเสียวแล้วล่ะ
ครับ
ครับพี่อาร์ตครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลองขับดูลองขับดูขับได้มาแอร์เย็นนะแอร์เย็น
แอร์เย็นครับผม
อ่าแอร์เย็นเครื่องเสียง ยังไงดีเนี่ยเขาเข้าทีเดียวเสร็จเมื่อกี้ทำอะไร
ผมก็กดมาแต่มันทำไมไม่มา
มันมีเบรกตีนครับพี่อันแกไม่ได้เอาเหยียบเอาขึ้นครับเมื่อกี้ครับผมเบรกมือ
นี่ อ๋อ อ่าเครื่องเสียงได้นะ
ดังครับผม
อ่าเครื่องเสียงดังแอร์เย็น
ใช่ครับ
นะขับได้ขี่ได้
ปกติเลยครับเนี่ยเร่งเครื่องมาก็ดีครับผม
อ่า อ่าก็ตามสภาพเอ้าแปดหมื่นเก้าสนใจก็ทักเข้ามาคือมันมีคนสนใจเยอะนั่นแหละคือแต่มันติดจองคือเราก็ปฏิเสธไปแต่ปฏิเสธไปพอเจ้าแรกมาดูเขาไม่ชอบก็เดี๋ยวรอเจ้าใหม่โอเคครับถ้าสนใจอ่านอ่านพูดมา
ครับผม ครับเนี่ย ครับ
ถ้าสนใจก็ทักมาได้ครับที่เพจมังกร ชาแนล หรือหรือมังกรทุกสาขานะครับราคานี้ครับ
เท่าไหร่
แปดหมื่นเก้าครับ
เออ
เออ
ราคาตัดสดนะโอเคครับขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย
นะครับ ได้ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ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 
ครับฝากอุดหนุนด้วยครับฝากอุดหนุนด้วยครับ
<laughs>